สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้พี่จะมีไอเดียในการ เอาวัสดุวัสดุเหลือใช้นะคะ มาทำเป็นที่ปลูกต้นไม้นะคะ เชื่อว่าทุกคนก็ คือน่าจะเป็นไอเดียได้นะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะ ใครที่มีวัสดุเหลือใช้ที่บ้านแล้วอยากจะเอามาใช้ประโยชน์ในการปลูกต้นไม้นะคะ นั่นก็คือการใช้ ขวดพลาสติกนะคะขวดพลาสติกสามารถใช้ได้หลายไซส์คือไซส์ไหนก็ได้นะ เป็นเครื่องดื่ม เป็นน้ำเปล่า เป็น เป๊ปซี่โคลาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณมีนะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นขวดน้ำขนาดแปดลิตร นี่ขนาดแปดลิตรนะคะ ขวดนี้เป็นแบบสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้า อันนี้เป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็คือมันง่ายมากทุกคนจ๋า มันง่ายมาก แล้วก็สามารถเราเราก็สามารถประหยัด ในการซื้อกระถางต้นไม้ได้ใช่ไหมเราสามารถเอามาปลูกผักได้ กระถางนี้พี่ก็ปลูกพริกนะคะ ปลูกพริกไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าขั้นตอนการทำมัน มันง่ายแค่ไหนนะคะ คือพี่ทำได้ทุกคนก็ทำได้นะคะ
เริ่มต้นนะคะ เราก็เอาขวดพลาสติกที่เราจะใช้นะคะ มาแบ่งครึ่งแบบนี้เลยค่ะ นี่ใช้มีดหรือใช้กรรไกรก็ได้นะคะ ส่วนตรงฝานะคะ เราก็เจาะเป็นรูแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกว้างนะคะ รูเล็กๆประมาณนี้จ้ะ จากนั้นนะคะ เราก็หาเศษผ้าเล็กๆนะคะ มายัดรูตรงฝาแบบนี้ นะคะ แล้วก็ ปิดกลับไปที่ ขวดที่เราแบ่งครึ่งไว้แบบนี้ แค่นี้เองค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะทำตกแต่งต่อนะคะ จากนั้นนะคะ พี่ก็เพิ่มความสวยงามด้วยการระบายสีค่ะ เอาสีที่มีนะคะ นั่นก็เป็นสีอะคริลิกนะคะ ที่มีติดบ้านนะคะ ก็เอามาป้ายป้ายป้ายแบบนี้ ชอบสีอะไรก็ ระบายเลยนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของกระถางที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างล่างเราก็ใส่น้ำนะคะทุกคนเพื่อเป็นการที่เราจะได้ไม่ต้องแบบรดน้ำตลอดเวลาสำหรับคนที่ ไม่ต้องรดน้ำตลอดนะคะ เห็นไหมเนี่ยต้นนี้กระถางนี้ปลูกต้นหอมแล้วก็นี่ต้นพริก นี่ก็พริกอีกต้นหนึ่ง สำหรับใครที่มีขวดพลาสติกเหลือใช้แบบนี้ก็สามารถเอาไอเดียนี้ไปใช้ได้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ เซฟเวลาในการรดต้นไม้ของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ